สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ tgtvgamertv นะ วันนี้เรามาอยู่กับเนี่ยกำแพง ก็เหมือนซอยบ้านผม วันนี้ผม เล่นบ้านเล่นน้ำมาศึกษาที่อยู่ในวอพอเรพละ ผมได้เดินกันมาเอง ที่นี่เมื่อก่อนเป็นที่ที่ผมไปเล่นว่าว ชักขึ้นชักลงเลย แล้วก็มีคนอื่นเล่นด้วย ที่นี่ แต่หลังจากที่เขาสร้างกำแพง ในกำแพง ก็ไม่มีใครมาเล่นอีกเลย มีแต่ต้องนั่งรถมาจากตรงโน้น มาถึงนี่ ซึ่งผมก็ไม่เคยมานะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงมากครับร้อนมากๆเลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมาแค่ว่ามาสำรวจตรงนี้ อร่อยนะครับเนี่ย กินดูได้นะครับ อืมอร่อย แม่งเฮ้ยคนอร่อยเชี่ย อ่ะ นะครับ อือหือหวานเลยสัตว์ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ